คนที่กำลังจะซื้อ MacBook Air นะ ต้องรู้สิ่งนี้ ส่วนคนที่ใช้อยู่อะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ มันมีพอร์ต Type C มาให้ใช้งาน 2 พอร์ต <laughs> จนผมทนไม่ไหวอะเปลี่ยนเป็น MacBook Pro ได้เพิ่มมาอีกพอร์ตหนึ่ง ที่สำคัญไอ้2พอร์ตเนี่ยต้องเลือกต่อ Hard Disk External ด้วยอะจะเลือกพอร์ตไหน โอ้โห อันนี้งานใหญ่เลย ถ้าจะต่อเมาส์ต่อจอต่อคีย์บอร์ดต่างๆเนี่ย usbhub อย่างเงี้ยใช้งานได้ แต่มีของเจ๋งกว่านี้อีกครับ Dock Station แนะนำให้ซื้อรุ่นนี้ ZD622 ผมใช้มาก่อนแล้วครับ 1 ตัวใช้มาเกือบปีแล้วครับ รุ่นเดียวกันเลย แต่ตัวนี้ซื้อมาเพิ่ม มาดูความเจ๋งมันดีกว่าเนาะว่ามันทำอะไรได้บ้าง นี่คือพอร์ตใช้งานหลักนะ เป็น Type C ใช้ควบคู่กับสายเขาเนี่ยแหละครับ นี่สายนำสัญญาณ โอเค มาที่ช่องใช้งานแรกตรงนี้เป็น PD 100 วัตต์ ก็คือจ่ายไฟเข้าตัวนี้นะ เอาไว้ชาร์จ MacBook ได้เลยนะครับ รับไฟสูงสุด 100 วัตต์ ตรงนี้ก็เป็น USB Type C 3.2 อันนี้ USB A 3.2 เหมือนกัน โอ้โห ช่องตรงนี้ HDMI 4K 60 Hz ไขควงตรงเนี้ย หมุนฝาอลูมิเนียมออกมา ซื้อ SSD มาใส่นะ M.2 ตัวเนี้ยมันรองรับ NV NV มันจะไวกว่า SATA อยู่แล้วเนาะ จุดเด่นอีกข้อนะก็คือสามารถใส่ SSD ได้ถึง4เทราไบต์นี่ผมเลือกตัวนี้มาครับ2เทราไบต์อ่านเขียนไวๆเลย 7,300 ใส่เสร็จมันจะเพเยอเพเยอแบบนี้แหละ น็อตก็ปกติอ่ะมันจะมีร่องตรงกลางอยู่ นี่แบบนี้กดลง ขันน็อตเสร็จละแต่ยังไม่จบในกล่องของ Docking Station อ่ะจาก ztec เขาจะมีแผ่นซิลิโคนมาให้ด้วย ลอกเทปมาด้วยนะทั้งสองฝั่งอ่ะเวลาแปะซิลิโคนระบายความร้อนเนี่ยแปะที่ SSD ตรงนี้นะครับ ฝาปิดอลูมิเนียมเนี่ยมันจะช่วยระบายความร้อนของ SSD ไง เซตเราสามารถใช้ควบคู่ได้กับ MacBook Mac Mini PC Notebook ใช้ได้หมดเลย อันนี้ก็คือความดีงามของมันพกพาสะดวกด้วยมีซิลิโคนกันกระแทก แล้วก็การระบายความร้อนมันดีกว่ากล่องฮาร์ดดิสก์ทั่วไปอ่ะที่มีขายกันผมแนะนำไอ้ตัวนี้เลยนะ จาก ztec ครับ